สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะครับนำเสนอคลิปพระเครื่องนะครับ เหรียญเกจิสายอีสานนะครับวันนี้ก็เป็นเหรียญพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม นะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ก็อยู่อำเภอส่องดาวนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ก็คือว่า ภูผาเหล็กนะครับบางคนก็เรียกว่าภูผาเหล็กนะครับ เหรียญรุ่นห้าสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผู้จัดสร้าง นะครับก็เป็นสำนักงานการทางพิเศษนะครับสร้างถวาย เหรียญรุ่นนี้ก็มีเนื้อทองคำด้วยเนื้อเงินนวโลหะทองแดงนะครับ ทุกเหรียญจะมีโค้ดแยก เพื่อแยกชนิดเนื้อโลหะดังนั้นก็ทำให้เราแยกง่ายขึ้น แล้วก็เจอบ่อยด้วยนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับทองแดงแล้วไปทำเป็นกระไหลเงิน คนไม่รู้ก็ว่าเป็นกระไหลเงินแต่จริงๆโค้ดบอกลักษณะเนื้อสำเร็จเหรียญรุ่นนี้โค้ดแยกเนื้อเลยนะครับก็ช่วยให้เราดูง่ายขึ้น นะครับมาดูตัวเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญไม่มีห่วงนะครับไม่มีห่วงเหรียญหายห่วงนะครับเป็นเหรียญกลมแต่ก็ไม่ได้กลมแบบ สมมาตรดีเหมือนเหรียญกระตางนะครับไม่ได้กลมบล็อกกลมแบบสมมาตรนะครับเป็นกลมโยโย่หน่อยนะครับอ่าเป็นกลมโยโย่หน่อยอย่างเงี้ยนะครับอ่า ลักษณะก็ โตกว่าเหรียญบาทหน่อยนึงนะครับโตกว่าเหรียญบาทขนาดกำลังดีนะครับสำหรับผมขนาดกำลังดี ประมาณเหรียญห้านะครับขนาดกำลังดีนะครับใกล้เคียงกันนะครับแต่เหรียญ อ่ารุ่นเนี้ยจะโยโย่หน่อยนะครับจะไม่กลมแบบสมมาตรนะครับจะไม่กลมเส้นผ่าศูนย์กลางจะไม่กลมแบบ สมมาตรกันนะครับเป็นเหรียญโยโย่หน่อยนะครับ คราวนี้มาดูตัวเหรียญนะครับเป็นเหรียญก็เป็นรูปพระอาจารย์ครึ่งองค์หันข้างนะครับก็จะเขียนพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับสกลนคร แล้วก็มีจุดไข่ปลานะครับแล้วก็มีเลขห้าสิบสองอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับเลขห้าสิบสองอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรูปยันนะครับยัน กังหันยันใบพัดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปพญานาคสองตน หันหลังไขว้กันอยู่นะครับแล้วก็เขียนวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็คือปีที่จัดสร้างนะครับปีที่จัดสร้างนะครับ เหรียญนี้มีโค้ดอยู่ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงนะครับถ้าเนื้อเงินจะอยู่ บริเวณนี้นะครับใต้พญานาคตรงนี้นะครับถ้าอยู่ฝั่งนี้เป็นเนื้อนวโลหะ ส่วนเนื้อทองคำไม่เคยเห็นนะครับต้องขออภัยไม่รู้เหมือนกันว่าตอกฝั่งไหนนะครับ แต่เนื้อทองแดงอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อเงินอยู่ตรงนี้นะครับโค้ดโค้ดลักษณะโค้ดนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ นี่คือลักษณะโค้ดนะครับ แล้วสูบเข้าไปอ่าอย่างนะครับนี่นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับในเนื้อทองแดงนะครับต่อโค้ดนะครับ เนื้อเงินตรงนี้นะครับเนื้อนวะตรงนี้อ่าวิธีแยกนะครับคราวนี้มาดูตัวเหรียญ ลักษณะตัวอักษรจะเป็น ปลายแหลมๆนะครับเหรียญมีเก๊ไหมนะครับเหมือนเคยเห็นนะครับแต่ ไม่ได้เก๊น่ากลัว ในในในส่วนตัวผมคือผมมองดูว่าไม่ได้เก๊น่ากลัวมากเห็นก็แยกออกว่ามัน เบลอๆมันไม่ไม่คมไม่ชัดนะครับเบลอๆไม่คมไม่ชัด นะครับนี่โค้ดนะครับนี่โค้ดนะครับก่อนนะครับผมลง เอากล้องส่องให้ดูนะครับในโค้ดแล้วก็ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรไหมครับ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตัวอักษร พญานาคนะครับ ก็ใบพัด ตัวอักษรเนี่ยนะครับเห็นไหมครับวัดถ้ำเนี่ยนะครับจะเป็นปลายแหลมๆนะครับถ้าลงกล้องจะเห็นเลยว่า มีความละเอียดของตัวอักษรมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับเลขยี่สิบเนี่ยนะครับก็ขีดก็จะไม่กลมมนเลยขีดก็จะเป็นมีเส้นซ้อนๆเส้นเกินปลายแหลมๆที่ปลายตัวอักษรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะคือการแกะบล็อกสมัยก่อนนะครับแกะแกะด้วยมือนะครับไม่ได้แกะด้วย เครื่องเหมือนสมัยนี้นะครับถ้าแกะด้วยเครื่องสมัยนี้ก็ตัวอักษรก็จะ สวยดีนะครับสวยดีแล้วก็อาจจะมาแต่งมือซ้ำทีหลังอีกทีหนึ่งให้มันดู มีเส้นเสี้ยนหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวเม็ดไข่ปลาก็จะกลมๆนะครับเหรียญนี้เม็ดไข่ปลาจะกลมๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผิวเหรียญให้ดูเหรียญเรียบตึงนะครับเหรียญเรียบตึงนะครับเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญปั๊มแล้วไม่ใช่เหรียญ กระบอกหรือเหรียญข้างเลื่อยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญปั๊มดังนั้น พอเป็นเหรียญปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเหรียญคมๆเราพลิกมาเราจะเห็นคลีบหรือรอยปิ้นรอยรอยปั๊มตัดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อ่าก็จะเขียนรอยรอยปั๊มตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้พอปั๊มตัดเสร็จปุ๊บจะต้องมีคลีบ อ่าเว้นแต่เหรียญบางรุ่นที่มีการช่าง ที่โรงงานตะไบเอาตะไบแต่งนะครับแต่ก็น้อยนะครับเพราะว่าปั๊มออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยนะครับอ่า ก็จะเป็นมีรอยคลีบปิ้นเรียกว่ารอยปิ้นข้างหลังก็คือเหรียญปั๊มนะครับแล้วก็ดูผิวเหรียญให้เรียบตึงตัวอักษรก็จะเป็นแหลมๆปลายแหลมๆมีเส้นเกินนี่ครับปลาย จมูกเนี่ยครับพอสำเภาเนี่ยก็จะมีปลายแหลมตัว ข้างล่างพอสำเภาสระอาพวกนี้มีปลายแหลมๆนะครับถ้าลงกล้องนะครับก็จะเห็นว่ามีปลายแหลมๆอยู่เงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขห้าก็จะมีเนื้อเกินขมวดอยู่บริเวณเนี้ยนะครับนะเกินเกิน แหลมๆอย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยนะครับอ่า ดูง่ายนะครับดูง่ายคือเหรียญแท้ดูง่ายแล้วก็ เหรียญก็ให้เหรียญตึงตึงตึงผิวเหรียญตึงตึงอย่าให้ย่นตัวอักษรก็อย่าให้เบลอติดกันถ้าเบลอติดกันนะก็คือถอดพิมพ์มานะครับแล้วเม็ดกลมๆเม็ดไข่ปลาก็ให้กลมๆเป็นเม็ดแยกกันนะครับไม่ใช่เม็ดกลมแล้วก็เลือนๆเบลอติดกันในพวกนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นเหรียญถอดพิมพ์มา มาดูขอบนิดนึงนะครับลักษณะขอบตัดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ขอบตัดก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับนะครับตัดตัดขาดนะครับตัดขาดแล้วก็มีฉีกนิดนึง ด้านล่างนะครับปั๊มนะครับ เนี่ยนะครับหมุนให้ชมนะครับ ฝั่งนี้ประมาณสัก เจ็ดนาฬิกานะครับเนี่ยก็จะมีชุดหนึ่งตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับชุดเนี้ย นะครับชุดนี้นะครับ เจ็ดนาฬิกาเหรียญนะครับ นะครับจะมีอยู่ชุดหนึ่ง อ่าไอ้ตรงเนี้ยคือรอยปั๊มที่มันขาดนะครับไอ้ส่วนไอ้ที่เป็นกระดาษทรายฝั่งเนี้ยคือมันฉีกขาดไป ฉีกขาดไปนะครับ อ่าก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญ พระอาจารย์วันอุตตโมวัด ถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับจังหวัดสกลนครรุ่นที่ห้าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินนวโลหะทองแดง เหรียญรุ่นนี้ตอกโค้ดแยก เนื้อชนิดโลหะตอกโค้ดตำแหน่งโค้ดแยกเนื้อชนิดโลหะระวังนะครับเพราะว่าเคยเห็นแล้วว่า เนื้อทองแดงทำเป็นเนื้อเงิน เคยเห็นนะครับเคยเห็นเคยผ่านมาด้วยเคยเห็นตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเนื้อเงินแต่พอมาดู ฉุกคิดขึ้นได้ว่าอ้าวเรามีเนื้อทองแดงอยู่หลายเหรียญนะครับตอกฝั่ง นี้หมดเลยนะครับตอกตอกฝั่งนี้หมดเลยนะครับอ่าแล้วไอเนี้ยเนื้อเงินแล้วก็ตอกฝั่งเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็เจอเนื้อนวะ ตรงนี้นะครับ แล้วทำกระไหลเงินมาก็เจอนะครับก็เจอดังนั้นท่านระวังแต่เนื้อทองคำยังไม่เคยเห็น นะครับเพราะราคาก็ต่างกันหลายร้อยหรือเป็นหลักพันอยู่อย่างเงี้ยนะครับในสำหรับเหรียญรุ่นนี้ในการแยกเนื้อนะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะครับช่องด้วยสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็สำหรับเหรียญพระอาจารย์วันอุตตโมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ราคายังพอเล่นหาได้ถ้านับ เป็นเหรียญปีลึกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเนี่ยนะครับแล้วไปสุดเหรียญรุ่นสุดท้ายอยู่ปี สองหนึ่งสองสอง พวกเนี้ยนะครับทันพระอาจารย์ท่านปลุกเสกปี สองศูนย์สองหนึ่ง พวกเนี้ยทันนะครับ ดังนั้น ทันเกจิยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นเหรียญปีลึกราคายังเล่นหาตอนนี้คนก็มาเล่นหากันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นอนาคต ก็เหรียญก็น่าจะราคาขยับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมเก็บไว้อีกนิดนึงที่รอทำคลิปนะครับรอทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับก็จะเก็บไว้ ไว้เยอะอยู่พอสมควรก็จะลืมกดติดตามนะครับรุ่นถัดไปนะครับรุ่นถัดไปรุ่นรุ่นหก รุ่นหกรุ่นหกนะครับรุ่นหกนะครับก็จะทำคลิปถัดไปนี่แหละนะครับค่อยๆทำลงไปเอาตามเวลาว่างนะครับตามเวลาว่างรุ่นหกนะครับแล้วก็มีเหรียญหลายรุ่น หลายรุ่นที่ที่ทำนะครับที่ทำไว้นะครับมีเหรียญจันฟันปนมานิดนึงนะครับเหรียญส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเหรียญพระอาจารย์วันนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะครับเหรียญพระอาจารย์วันเนี่ยมีก็เป็น หลายสิบรุ่นนะครับหลายสิบรุ่นนะครับต้องทยอยทำก็ตั้งใจว่าจะทยอยทำให้ครบทุกรุ่นนั่นแหละนะครับเพราะว่ามีครบทุกรุ่นเลย ครับมีครบทุกรุ่นก็เดี๋ยวจะไล่ๆทำไปนะครับก็แต่ท่านก็เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องนะครับ ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณครับ